สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง YouTube อุ๊ชิตับอีกแล้วครับผมแม่พี่น้อง วันนี้เป็นการ test ฉมวกครับพี่น้องนี่ครับเป็นฉมวก safety ของผม นี่ครับ ผมประดิษฐ์ขึ้นมาฉมวก ชุดนี้สามารถถอดประกอบได้ หรือผมเรียกว่าฉมวก safety อันนี้ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมี มันมันเขาเรียกว่ามันจะมีกระบอกใส่ตัวนี้ด้วยเพื่อที่จะ safe กว่านี้ อ่าอันนี้ก็คือผมมาทดลองก่อนนะพี่น้องนี่ครับมันมีตัว ตัวสวมเป็นเกลียวนี่ครับ เป็นเกลียวอ่ามาดูกล้องหน้าแล้วกันพี่น้องวิธีการใช้งานยังไงอ่า อ่าพี่น้องนี่ครับอันนี้คือด้ามฉมวกของผม อ่านี่ครับคือด้ามฉมวก นี่พี่น้อง มันก็จะ แมทเข้ากับตัวนี้ครับรับกับตัวเกลียว นี่ครับ ซึ่งผมคิดค้นตัวนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า เวลาเราใช้งานก่อนใช้งานเนี่ยบางทีเราถ้าเป็นฉมวก รุ่นอื่นๆก็คือตัวนี้มันจะฟิกติดกันตายตัวไปเลยซึ่งมันอันตรายเวลาเราขับมอทรงมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยครับ ขับมอเตอร์ไซค์ไป หาแทงปงแทงปลาแทงกบ ทีนี้ผมก็เลยคิดค้นขึ้นมาเย้ พอทำเป็นแบบรุ่น safety ดีกว่าเวลาเราไปไหนมาไหนก็ ตัวนี้เราก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวจะทำกรอบใส่ทีนึงพี่น้อง อ่านี่ครับวิธีการก็นี่ครับง่ายๆครับแค่หมุนเข้าไปแล้วก็ หมุนให้แน่นแค่นั้นเองครับแล้วก็ถอดก็ถอดง่ายๆครับเวลาเราขับมอทรงมอไซค์อย่างนี้ครับมันจะได้ เกิดความปลอดภัยกับเรานี่ครับพี่น้อง นี่นี่ครับ ง่ายๆเนี่ยหมุนเข้าไปพี่น้องหมุนให้สุดให้แน่นเลยครับนี่พี่น้อง ผมหมุนสุดแน่นปุ๊บเราก็ใช้งานได้นี่ครับง่ายๆเป็นฉมวก safety อันนี้ผม ทำด้วยเหล็กก้านร่มไม่ไม่ใช่เหล็กก้านร่มครับเป็นเหล็ก พี ซี วาย ขนาดเจ็ดมิล ซึ่งมันแข็งมากพี่น้องนี่แข็งมากและใหญ่ ผมเจียนี่ครับเจียตั้งแต่นี่มาเจียแหลมมานี่ครับซึ่งมันมีความทนทานกว่าฉมวกทั่วไปนี่ โอ้พี่ พี่น้องเอ้ย ใช้จนร้อยปีนี่ไม่มีหักไม่มีพังครับ ไม่มีหักไม่มีพัง ฉมวกรุ่นนี้ผมทำนี่ครับ ตัวนี้เป็น เหล็กที่ประกอบอันนี้ชุดนี้ผมทำนี่ขายอยู่ที่สองร้อยไม่ใช่สองร้อยครับสามร้อยยี่สิบบาทสามร้อยยี่สิบบาทครับนี่ครับพี่น้องดู ไม่ ไม่มียุบนี่ครับแข็งโป๊ก พี ซี วาย ครับเหล็ก พี ซี วาย เป็นเหล็กคาร์บอนคาร์บอนสูงนี่ครับ หนาเจ็ดมิลส่วนมากฉมวกเขาก็จะทำอยู่ที่ สี่มิลมั่ง ห้ามิลมั่งแต่ตัวนี้เจ็ดมิลครับเป็นรุ่นพิเศษที่ผมคิดค้นทำขึ้นมา อ่าก็ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ครับ สามร้อยยี่สิบบาทไม่รวมส่งครับถ้าบวกค่าส่งก็อยู่นี่ที่ประมาณอีกห้าสิบบาท ก็ลองดูครับใครสนใจครับซื้อครั้งเดียวจบครับซื้อครั้งเดียวจบเพราะว่าหนึ่งเราหากินได้ ตลอดอายุเราตลอดชีพเราครับสามารถที่จะ ตกทอดไว้ให้ลูกให้หลานได้ใช้งานต่อไปได้ครับโอเคพี่น้อง อ่ะ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเทสฉมวกลองฉมวกดูว่า จะได้ปลาสักตัวไหมจะประสบความสำเร็จไหมรอติดตามชมกับอุ๊ชิตับนะครับเอาพี่น้อง let's go น้อง กดกล้องผิดก็ปรากฏด้าน โอ้ยพี่น้องไม่ได้เห็นช็อตเด็ดเลย นี่ครับ ตัวแรกมาแล้วครับปลาหมอใสสวย กดกล้องผิดครับไปกดด้านหน้า โอ้โหนี่ครับฉมวก ฉมวก safety ถอดด้ามได้ครับ ถอดได้ครับนี่ครับพี่น้องปลาหมอใสสวยครับ นี่ครับโอ้ตัวเบลเลอร์เลยครับปลาหมอ โอ้โหพี่น้อง นี่ครับดูครับความคม เป็นฉมวกห้าแฉกครับนี่ครับอุ๊ชิตับทำเองทำขายครับ สามร้อยห้าสิบบาทใครสนใจครับ สั่งทำได้ครับจำนวนอันเดียวก็ทำครับหลายอันก็ยิ่งทำครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ คมมากครับเป็นเหล็ก พี ซี วาย เจ็ดมิลครับนี่ครับพี่น้อง ใช้ทนทานร้อยปีไม่มีพังแน่นอนครับไม่มีหักไม่มีพังแน่นอนครับพี่น้อง นี่ครับฉมวกสวยงามด้วยครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปกดถ่ายผิดไปกดกล้องหน้าพี่น้องเอาขออนุญาต เอาปลาออกก่อนครับ ปลาหมอครับ เนี่ยปลาหมอมีแต่ตัวงามๆเลยพี่น้อง เปิด เอา เดี๋ยวครับขออนุญาตจับปลาหมอใส่ก่อนครับ ขี่เจอปลาดุกด้วยครับเป็นปลาดุกนา ครับพี่น้อง ลุ้นกันยาวๆครับคลิปนี้ครับ อ่า โอ้ย ได้ครับพี่น้องเอาลุ้นกันต่อครับ ปลานิลจะโดนป่ะพี่น้อง โอ้โห โอ้โหพี่น้อง <laughs> ใจมั่วๆครับดูครับ โอ้โหสวยงามครับ นี่ครับคมมากครับฉมวกอุ๊ชิตับ อือหือ ฉมวก safety ครับ ถอดด้ามได้ครับนี่ครับพกพาสะดวกครับไม่อันตรายครับ ก็ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ครับสั่งทำได้ครับสามร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับไม่รวมส่งครับพ่อแม่พี่น้องหนึ่งชิ้นก็ทำครับหลายชิ้นก็ยิ่งทำครับนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับเหล็ก พี ซี วาย เจ็ดมิล ห้าเชกนี่ครับถอดด้ามได้ครับนี่ถอดตรงนี้ได้ครับเวลาพกพาไป ไกลๆถือหรือขี่มอทรงมอไซค์ครับ ลดอันตรายครับ นี่ครับโอ้พี่น้อง คมจริงๆครับฉมวกผม โอเคครับผมอ่ะ ดูกันอีกครับพี่น้อง ปลาซิวหลายๆพี่น้องเอ้ย โน้ อ้วนครับ อ้วนทั้งนั้นเลย เออ นี่ครับ โอ้โหตัวนี้ สวย นี่พี่น้อง ก็ ใครสนใจฉมวก SAFETY ของอุ๊ชิตับครับ สั่งซื้อได้ครับสั่งทำได้ครับ นี่ครับเหล็ก พี ซี วาย เจ็ดมิล อ่าเป็นฉมวกห้าแฉกครับ ทนทานครับพี่น้องแข็งโป๊กครับนี่ครับ คมนี่ครับพี่น้อง สามร้อยยี่สิบบาทครับลองใครสนใจก็ทักมาในข้อความได้พี่น้อง นี่ครับซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีพครับพี่น้อง ตกทอดเป็นมรดกตกทอดได้ครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเก็บปลากันครับ ปลาอะไร ปลานิลหรือปลาอะไรพี่น้อง เล็ก ตัวเล็กกว่าเมื่อกี้ ลองแทงดูครับ แทงเล่นๆครับโดนเฉย นี่พี่น้องคมมากครับ นี่ นี่ครับ ฉมวก SAFETY ค่าย อุ๊ชิตับครับ ก็ ใครสนใจลองสั่งทำได้ครับสามร้อย ยี่สิบบาทเท่านั้นเหล็ก พี ซี วาย เจ็ดมิลครับทนทานแข็งแกร่งแน่นอนครับสามารถถอดด้ามได้พี่น้อง นี่ครับหนึ่งเดียวในไทยครับ นี่ครับ ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีพครับพ่อแม่พี่น้องคมมากๆครับผม เดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตถอดปลาก่อน อ่าก่อนอื่นเรามาสรุปผลงานครับพี่น้อง ก็พอได้ นี่ครับ พอได้ทอดครับพี่น้อง สี่ตัวครับปลานิลสามปลาหมอ นี่ครับ ปลานิลสามปลาหมอหนึ่งตัว นี่ครับวันนี้มาเทส ฉมวกคมมากครับคมจริงๆครับฉมวกเจ็ดมิลของ อุ๊ชิตับครับเป็นใช้เหล็ก พี ซี วาย ทำครับ ห้าก้านครับก็ใครสนใจก็ สั่งทำได้ครับสามร้อยยี่สิบครับ ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีพครับโอ้พี่น้องทนทานแข็งแกร่งมากๆเหล็ก พี ซี วาย เจ็ดมิลสุดยอดครับคมจริงๆครับอุ๊ชิตับ ใครสนใจก็สั่งได้ครับ เป็นค่ายฉมวกสยามอุ๊ชิตับครับผมพี่น้องก็สั่งซื้อได้ ครับวันนี้อุ๊ชิตับก็มาหาแทงปลาเนาะ มาเทสนี่ครับพี่น้อง อ่าดูแล้วก็จะ มาดูวิธีการถอดนี่พี่น้อง วิธีการถอดด้าม นี่ครับจับ นี่ครับหมุนอย่างนี้เองพี่น้องนี่ หมุนง่ายๆครับนี่ครับ นี่วิธีการครับเวลาเรา ขับมอทรงมอไซค์นี่ครับ นี่ครับถอดได้ครับพี่น้อง ใครสนใจก็ สั่งได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวผมก็จะเอาไปล้างทำความสะอาด นี่ครับ พอได้มาก็ ใส่ในนี้เลยพี่น้องอย่างนี้ นี่ครับผม เซฟนี่ครับมันจะได้ไม่กระเด็นไม่หล่นกระโดนนี่ โอเคครับผมก็อุ๊ชิตับ อนุญาตลาทุกคนไปก่อนครับกับฉมวก นี่ครับ ค่าย ฉมวกสยาม ค่ายอุ๊ชิตับนี่ครับ นี่เป็นตัวต่อครับ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนใครสนใจก็สั่งซื้อได้ครับ อ่าสั่งน้อยก็ทำครับสั่งเยอะก็ยิ่งทำครับสามร้อยยี่สิบบาทไม่รวมส่งครับ ใช้เหล็ก พี ซี วาย เจ็ดมิล จำนวนห้าแฉกคมมากครับคมจริงๆครับโอ้โหแทงช้างยังตายครับผมไอพี่น้องโอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ